สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำแกงคั่วหมูค่ะ แกงคั่วหมูใส่มะเขือเนาะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาทำให้เพื่อนๆดูสูตรทำขายนะคะ หน้าร้านเจ๊วุ้นตามเจ๊วุ้นมาค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เจ๊วุ้นก็จะพามาทำนี่นะคะแกงเผ็ดหมูเนาะอันนี้แกงแดงก็ได้แกงเผ็ดก็ได้เนาะอันนี้เจ๊วุ้นซื้อหมูมานี่ค่ะ หั่นแบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาประมาณโลครึ่งค่ะ อันนี้มะเขือเปราะค่ะ หั่นแบบนี้เนาะแล้วก็แช่น้ำเกลือหัวกะทิกับหางกะทิแยกกันเนาะ1 โล อันนี้ค่ะ ใบโหระพา อันนี้จ้ะใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าเนาะอันนี้เจ๊วุ้นยังไม่ได้หั่นนะเจ๊วุ้นเอาให้ดูก่อนนี่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เราใส่เพื่อความสวยงามนะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้พริกแกง พริกแกงเผ็ดเนาะ อันนี้น้ำปลาค่ะ เกลือชูรส รสดีค่ะ อันนี้มีกะปิด้วยนะคะเพื่อนๆ มีกะปิด้วยนะ เดี๋ยวเราจะผสมกะปินิดนึงเนาะ เพราะว่าเราซื้อมานะ เครื่องแกงเราก็ผสมนิดนึงค่ะโอเคไปดูวิธีการแกงกันเลย ตั้งไฟเลยนะเพื่อนๆ ตั้งไฟแล้วเจ๊วุ้นจะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันช่วยก่อนเนาะ น้ำมันก่อนนิดหน่อยนะคะ เปิดไฟอ่อนก่อนนะ ผัดเครื่องแกงก่อน ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะ อันนี้ใส่พริกแกงไปประมาณ4 ขีดค่ะ ประมาณนั้นนะคะหรี่ไฟก่อนเนาะไฟแรงผัดพริกแกงกับน้ำมันก่อนนะเพื่อนๆให้หอมก่อนเนาะเสร็จแล้วใส่กะปิค่ะ ประมาณช้อนหนึ่งนะเพื่อนๆผัดเลย ผัดให้หอมก่อนเนาะผัดพริกแกงให้หอมก่อน พอพริกแกงเราเริ่มหอมแล้วเติมกะทิค่ะ หางกะทินะเพื่อนๆใส่ไปก่อนใส่หัวกะทิค่ะทีนี้ ใส่หัวกะทิผัดไปกับเครื่องแกงนะ ให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆผัดเลย ผัดเลยผัดพริกแกงนะคะพริกแกงกับไอเนี่ยหัวกะทิอ่ะให้มันเข้ากันเนาะ ให้มันแตกมันก่อนนะค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเติมทีเดียวนะ ค่อยๆเติมจ้ะ เติมค่อยๆผัดไปเนาะ ให้ กะทิมันแตกมันก่อนนะ ให้มันหอมไปกับเครื่องแกงเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ใส่เยอะนะผัดให้มันแตกมันก่อนเนาะ สีแกงเราจะได้สวยๆค่ะ ใส่เติมลงไปเรื่อยๆค่ะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนเลยไปกับกะทิเนาะ พอกะทิเริ่มแห้งเติมไปอีกเติมหัวกะทิก่อนนะหางกะทิเอาเก็บไว้ที่หลังนะคะ หางกะทิเอาเก็บไว้ตอนที่เราผัด เนื้อสัตว์แล้วหัวกะทิใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ ผัดไปกับน้ำมันผัดไปกับเครื่องแกงของเราเลย เดี๋ยววุ้นจะพามาทำแกงกะทินะคะแกง อันนี้เขาเรียกแกงคั่วเนาะ ก็ใส่พริกแกงแกงคั่ว แกงคั่วหมูหรือบางคนก็เรียกแกงแดงเนาะ บางที่เรียกแกงแดง อันนี้หมูค่ะที่เราเตรียมไว้คุณเพื่อนๆใส่เลยเจ๊วุ้นใช้หมูติดมันนะคะเพื่อนๆมันจะน่าทานดีเจ๊วุ้นชอบกินแบบนี้ หมูติดมัน นิดๆ ผัดเลยค่ะทีนี้ ผัดกับเครื่องแกงเลยนะ ให้มันสุกไปกับเครื่องแกงเลยค่ะเพื่อนๆนี้เราก็ จะปรุงรสชาติเหมือนเดิมเลยของเจ๊วุ้น อย่าใส่เยอะนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่น้ำปลาสัก2 ช้อนก่อนค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ช้อนครึ่งก่อนนะ อันนี้เราจะเหมือนจะทำให้หมูเรามีรสชาตินะคะเพื่อนๆ ทำให้หมูเรามีรสชาติก่อนเนาะเค็มๆแล้วก็ เจ๊วุ้นจะเติม อันนี้เจ๊วุ้นจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะเล็กน้อยนะประมาณ2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ปริมาณนะประมาณ2 ช้อนโต๊ะใส่ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอีกทีเนาะว่ามันขาดรสอะไรแล้วเราค่อยเติมนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบๆเติมไปนะคะ เดี๋ยวมันจะหวานไปหรือมันจะเค็มไปเนาะอันนี้เราเติมให้หมูเรามีรสชาติเฉยๆเนาะ อันนี้พอหมูเราเริ่มนุ่มแล้วเนาะเริ่มนุ่มแล้วเราใส่เติมหางกะทิเลยนะเพื่อนๆหางกะทิเลยเราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปแล้วปล่อยให้เดือดเลยอันนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะเพื่อนๆ พอน้ำแกงเราเริ่มเดือดแล้วใส่มะเขือเลยนะเพื่อนๆใส่มะเขือลงไปเลย นี่ใส่มะเขือแล้วเอากดไว้ค่ะ กดไว้อย่างนี้เลยนะอย่าไปคนมากเนาะมะเขือเราเดือดแล้ว กดน้ำลงไปเลยกดมะเขือลงไปเนาะ แล้วก็โรยใบมะกรูดไปครึ่งหนึ่งค่ะที่เราเตรียมไว้นะเดี๋ยววุ้นใส่เกลือครึ่งหนึ่ง อันนี้ใส่พริกแดงหน่อยค่ะเพื่อความสวยงามก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มเติมตอนที่เราจะตักเนาะเพื่อนๆที่เราจะเอาขึ้นเนาะ รสชาติมันของกะทิเนี่ยโอเคแล้วแต่ว่า ความเค็มกับหวานยังไม่ได้นะเพื่อนๆ เจ๊วุ้นจะเติมเกลือนี่ค่ะ1ช้อน ใส่น้ำปลาเพิ่มช้อนหนึ่งนะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ น้ำตาลเราจะใส่2ช้อนค่ะ2ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ แค่นี้เลย ต้องใส่เพิ่มด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้เจ๊วุ้นผัดเครื่องแกงจะไม่ได้ให้มันรสจัดมากนะเพื่อนๆพอเราแกงเสร็จแล้วเราต้องเพิ่มนะคะ ชิมดูค่ะรสชาติกะทิเนี่ยมันมีความมันอยู่แล้วเนาะ อร่อยแล้วแหละ ความมันของกะทิแต่ว่าจะขาดรสเค็มกับรสหวานค่ะ แค่นี้พอเลย นี่น้ำแกงเราก็จะเนี่ย แตกมันอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆแกงแดงเนาะบางคนเรียกแกงแดงบางคนเรียกแกงคั่ว อันนี้เจ๊วุ้นเรียกขอเรียกแกงคั่วเนาะแกงคั่วหมู นี่ค่ะ แกงคั่วหมูนะวันนี้เจ๊วุ้นแกง เดี๋ยวเราจะรอให้มะเขือสุกค่ะความหอมของ กะทิเนาะได้เลย เจ๊วุ้นซื้อกะทิสดมานะคะกะทิสดนี้ก็ ซื้อมากิโลละ70 บาทก็ให้เขาแยกหัวกับหางมาด้วยเนาะนี่ เจ๊วุ้นซื้อมาแบบนี้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวให้มะเขือมันสุกอีกสักหน่อยเนาะเจ๊วุ้นก็จะใส่โหระพาก็จะเสร็จแล้วนะ เนี่ยแกงแดงของเราเนี่ย แกงคั่ว นี่ค่ะ แกงคั่วหมูเจ๊วุ้นทำแกงคั่วหมูนะวันนี้ อันนี้ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยกะทิก็จะแตกมันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะนี่เดี๋ยววุ้นจะให้ดูค่ะ นี่ความมันความเงาของกะทิเนาะถ้าเราผัดได้ที่นะเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้เจ๊วุ้นใช้กะทิสดนะคะ กะทิสดเนี่ยถ้าเราเอามาผัดเนี่ย มันจะทำให้ ผัดกับเครื่องแกงก่อนเนี่ยมันจะทำให้เครื่องแกงแกงของเราจะไม่เสียง่ายนะเพื่อนๆ พอมะเขือเราเริ่มสุกแล้ว อันนี้เราก็ใส่โหระพาจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่โหระพาลงไปเลยนะเพื่อนๆ แกงเราสุกแล้ว สุกแล้วใส่โหระพาเลยค่ะ กดลงไปเหมือนกัน ใส่โหระพานี้เร่งไฟเลยนะคะ เพื่อนๆ เร่งไฟหน่อยนะ เพื่อจะให้ผักเราของเราไม่ดำเนาะ การทำพวกใส่ผักใส่อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเร่งไฟนะเพื่อนๆ แต่ช่วงที่เราผัดหมูเนี่ย เราก็พยายามใช้ไฟอ่อนเนาะ ไฟกลางอะ่ะ นี่แกงคั่วเจ๊วุ้นก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตัก 30 บาทร้านเจ๊วุ้นตักยังไงเนาะ อันนี้โรยใบมะกรูดที่เหลือเลยค่ะ แต่งหน้าเนาะ ความสวยงาม เวลาลูกค้าเดินผ่านมาก็ดึงดูดได้ค่ะ ความสวยงามเนาะ หน้าตาของแกงเนาะ แล้วก็มันกะทิค่ะเพื่อนๆ หวานหวานเค็มมันกะทินะ นี่หน้าตาต้องมานะคะ แกงคั่วเนาะ นี่ เราใส่พริกไปอย่างนี้เลย นี่ใส่พริกแกงคั่วอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ไปวางไว้ค่ะ หน้าตามก็จะสวยงามนะเพื่อนๆ ดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ เวลาเราทำเนาะหน้าตาก็ต้องว่าเออสวยงามนี่น่ากินอย่างนี้นี่ นี่ค่ะ แกงคั่วหมูของเจ๊วุ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้เพื่อนๆดูนะ เจ๊วุ้นก็จะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะ ตักแกงคั่วหมูเนาะ30 บาทตักยังไง เจ๊วุ้นตักแล้วนะ นี่เนื้อมะเขือให้มัน balance กันนะเพื่อนๆ ตักให้มันเหมือนกันนี่แบบนี้เลยค่ะ แกงคั่วหมูร้านเจ๊วุ้นนะ30 บาทจ้ะ อ่ะ เจ๊วุ้นก็ตักเสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วหมูมาตักให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะ ตัก 30 บาทร้านเจ๊วุ้น เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า อันนั้นลาบปลาดุกค่ะ อันนั้นแกงอ่อมหมูค่ะ